เอาละครับก็สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ เดอะ เบสท์ นะครับช่องที่จะมีแต่ความสุขให้กับทุกคนนะครับ <laughs> แต่มีความทุกข์ให้กับตัวเองนั่นแหละตอนนี้โอเคนะครับก็วันนี้เนี่ยผมก็ทำการเปิด Lucky Draw ไปแล้วจริงๆอ่ะผมทำคลิปเปิดไปด้วยนะครับแต่ติดตรงที่ว่าตอนตัดต่อภาพมันหายครับคลิปมันหายมีแต่เสียงครับขออภัยจริงๆนะทุกคนแล้ววันนี้เนี่ยผมก็เปิดไปนะครับตอนแรกผมมีประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย ซี พี นะครับมันก็เหลือประมาณ สองพันสองร้อย ทุกคนก็หักลบเอาละกันเนี่ยว่าเหมาหมดเนี่ยมันเสียไปเท่าไหร่ เสียไปอีกแล้ว เหมาตลอดนะครับไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับ ก็ไม่เป็นไรแล้วกันถือว่าทำเพื่อทุกคนเนี่ยจริงๆแล้วผมเปิด Lucky Draw ไม่เคยแบบได้ปืนหรือตัวละครก่อนเลยนะครับไม่รู้ว่าผมดวงซวยหรือดวงยังไงกันแน่นะครับไม่รู้ว่าเป็นศาสดาของเกลือหรือเปล่านะครับ <laughs> โอเควันนี้ก็เสียไปประมาณ เก้าพัน มั้งนะครับไม่น่าจะถึง หมื่น นะครับโดยตอนนี้เนี่ยผมก็ทำการเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วเพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมทำการเล่นไปโดยการไม่แต่งปืนเลยนะครับผมรู้สึกว่าโอ้โหคือมันซูมช้ามากนะครับแล้วก็มันเล่นยากมากนะครับ AK-47 กระบอกนี้นะผมก็เลยทำการแต่งมาเล็กน้อยนะครับแล้วก็มันก็เล่นดีขึ้นดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับโดยการที่ผมใช้ใบ อี เอ็กซ์ พี ไปเพิ่มเล็กน้อยนะครับตอนแรกมันมีแบบเลเวลสิบสี่อ่ะตอนนี้ก็สามสิบกว่าแล้วมั้งนะครับด้วยของแต่งอ่ะผมก็แต่งยังไม่ได้ fix ว่ามันจะดีที่สุดนะครับตอนนี้เดี๋ยวเอาเป็นว่าถ้าคลิปหน้าเนี่ยผมเล่น AK-47 นะครับผมจะมาอัปเดตแล้วก็ทำคลิปอธิบายเรื่องของของแต่งละกันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูเดี๋ยวขอดู skin อีกทีนึง อ๋อโหโคตรเท่อ๋อเป็นควันสีดำผมโคตรชอบเลยทุกคนมันเท่มากๆนะครับด้วยของแต่งนะครับผมก็จะใส่เป็นลำกล้องปืนเป็นอันแรกนะโดยการใช้เนี่ยก็จะเพิ่มความไวในการเล็งเลยก็ความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับทุกคนสังเกตดูนะว่าผมแต่งปืนเนี่ยผมจะไม่เอาเน้นเรื่องความแม่นยำเป็นที่ตั้งนะครับเพราะว่าผมคิดว่ามันไม่ได้มากมายอะไรขนาดนั้นเพราะว่าถ้าจะแต่งความแม่นยำหรือแรงดีดแนวตั้งแนวนอนเนี่ยผมว่าไปดูใน บี อาร์ ดีกว่าแต่ว่าเป็น multiplayer เนี่ยผมว่าไม่ต้องซีเรียสเนี่ยเพราะว่าด่านใน multiplayer เนี่ยมันไม่ได้ไกลนะครับส่วนต่อไปก็จะเป็นพานท้ายครับพานท้ายเนี่ยก็จะเป็นความแม่นยำเมื่อเล็งยิงความนิ่งเมื่อตัวกระตุกความเสถียรของแรงดีดแนวนอนนะครับต่อไปก็จะเป็น grip หลังครับ grip หลังนี้เพิ่มความเร็วในการเล็งและก็ความเร็วในการเตรียมอาวุธหลังหยุดวิ่ง magazine เนี่ยครับก็จะเพิ่มความจุ magazine แต่ว่าทุกคนสังเกตดูนะสองอันเนี่ยมันจะเพิ่มความจุ magazine ทั้งคู่เลยนะครับแต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยไอ้อีกอันหนึ่งอ่ะมันจะเพิ่มความมันจะลดนะครับลดความเร็วในการเคลื่อนที่แล้วก็ลดความเร็วในการ reload แล้วมันที่สำคัญมันจะลดความไวในการเล็งด้วยผมก็เลยเลือกมาใช้อันนี้นะครับนั่นแหละส่วนต่อไปก็จะเป็นใต้ลำกล้องนะครับใต้ลำกล้องนี่ผมก็จะใช้เป็นควบคุมแรงดีดแนวตั้งแล้วก็ความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนั่นเองนะครับก็ใช้ประมาณนี้แหละจริงๆก็มันอาจจะไม่ได้ยังไม่ได้ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนก็รอก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมขอไปศึกษาแล้วก็เพิ่มเลเวลปืนให้มันเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันใหม่สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปเล่นใน rank ให้ทุกคนดูสองตาแล้วกันว่าปืน AK-47 กระบอกนี้เนี่ยมันจะเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวดองขนาดไหนนะครับป่ะไปดูกันเลยดีกว่าครับเอาละครับผมราวแรกก็ได้มาเป็นด่านนุกทาวนะครับในโหมดอะไรนะดูไม่ทัน ทีม deathmatch นะครับโอเคปะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าผมจะรีดอ่าความแรงของปืน AK-47 มาได้หรือเปล่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เอฟ ซี เฮ้ยเดี๋ยวนะขอดูก่อนอ๋อ โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยตอบแล้วกันนะขอเล่นก่อนแล้วกันอัดคลิปอยู่ไม่ใช่แล้วหรอกปกติถ้าไม่อัดคลิป เอฟ ซี ทักมาแบบนี้ผมก็ตอบนะครับแต่ตอนอัดคลิปผมต้องตั้งใจไง โอเคได้ไปหนึ่งคิวครับจังหวะนี้ มาหรือเปล่ามาหรือเปล่าอุ้ยเสียงใครวะน่ะ อุ้ยข้างบน มันมีคนคุมอยู่ข้างบนหน้าต่างครับทุกคน ไปสองคิวไป หืมเวลาตายมันตัวแตกเป็นเนี่ยเห็นปะเป็นแสงแบบว่า แบ็คโกอะครับเนี่ยเห็นปะโคตรเท่ทุกคน เอ้ยเท่จริงน่าจะสลับเกิดแล้วมั้งเนี่ยเฮ้ยยังว่ะยังว่ะ อุ้ยไม่ตาย อาร์ พี จี ไป จบแล้วจบแล้วอันตรายแล้วอย่างเงี้ยเฮ้ยโอ้โหเดี๋ยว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  โอ้โหมันไม่เอาอ่ะมันน่าจะถือระเบิดอยู่เมื่อกี้ <laughs> ถือระเบิดอยู่เฉย เนี่ยเวลาไม่ใส่ scope อ่ะเห็นไหมทุกคนแบบว่า มันเหมือนกับใส่ scope เลยเว้ยแต่ไม่ได้ซูมเข้าไปนะแต่ว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เออเหมือนมีกรอบอยู่ด้วยอะไรเงี้ยเออเท่ดีนะครับ โอ้ยากยากยากโอ้โห เอาครับห้าตายหนึ่งครับผมได้อยู่ อาร์ พี จี ยู เอ วี ไป คือตอนนี้ผมอยาก แบบว่าไหลแบบจะได้นิวเคลียร์ครับ <laughs> คือผมชอบ skin นี้เพราะว่ามันสวยไง เห็นไหม เขาเรียกว่า อ่านเกมโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านเกมขาดครับเอา อาร์ พี จี อาร์ พี จี ใช้ไปแล้ว เหมือนขวามันจะมาอยู่นะ หมา snipe เหรอ snipe เหรอยิงว่าวนะครับเมื่อกี้ น่าจะสลับเกิดแล้วนะครับตอนนี้ มา โอ้โหคือมันแรงดีนะครับคือตอนแรกที่ผมเล่นน่ะตอนได้แรกๆอ่ะผมไม่ได้ใส่ของแต่งที่ช่วยในการแบบเล็งเร็วอ่ะผมบอกได้เลยว่าเล่นโคตรยาก หมาปืนอะไรก็แล้วแต่ที่แบบเล็งช้าๆผมว่ามันเล่นยากนะครับทุกคนและตอนนี้ผมแต่งมาแล้วแบบโอ้โหมันเล่นง่ายมากนะครับ เฮ้ยโอ้โหมาเกิดบ้านเขาอีกเรา จบแล้วตอนนี้สามสิบห้า สามสิบหกต่อสิบเจ็ดแล้วอ่ะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเกิดผิดที่หรือเปล่าไอ้น้อง <laughs> เกิดผิดที่หรือเปล่าเกิดผิดที่แล้ว หมาอุ้ยแรงมากเลยทุกคนเอาจริงผมเล่นแต่ เอ เค หนึ่งหนึ่งเจ็ดอะแล้วตอนนี้แบบโอ้โหแรง legend นะทุกคนนะไม่ใช่ไก่กาปลากระป๋องนะครับ ไอ้เพื่อนนายแบบฮาวเปงจัดเลยนะ ฮาวเปงจัดเลยนะสลับเกิดเปล่า สลับไปแล้วครับ โอ้โหผมจะไม่ใช้แบบ Arbiter Skill เลยครับผมจะไม่ใช้ ulti เลยนะ ดูกันว่าผมจะได้กี่ kill นะครับโอ้ย โอ้โหสิบหกตายสามครับ มาวะ ของจริงมันต่อจากนี้เว้ย แรงดีแรงดีผมชอบนะครับโอ้โห <laughs> เดี๋ยวนะ โอ้โหเหลือตัวเดียวจบแล้วฆ่าตัวตายดีกว่า อ้าวไม่ตายเอ้าเฮ้ย ได้ปิดท้ายเฉยโอ้เมื่อกี้ผมกะจะไม่ได้ปิดท้ายแล้วเอ้ยเดี๋ยวผมขอดูตอนเอฟเฟกต์ตอนตายดีกว่าคือผมยิงใกล้มากเลยอะมันจะได้เห็นเอฟเฟกต์ชัดๆนะครับเป็นไงโชว์จะฆ่าตัวตายไปหนึ่งครั้ง มาเลยครับ เต็มหลังไป โอ้โอ้โห ดูแบบ slow motion ที่แบบโคตรเท่ทุกคนปะลุยกันต่อเลยดีกว่าครับ let's go เอาละครับผมทีมแดดแดดอะไร deathmatch เหมือนเดิมนะครับมาดูกันว่าด่านนี้มันไกลขึ้นนะครับผมจะมาเล่นแบบเต็มที่ดูว่ามันจะเล่นง่ายเหมือนเมื่อกี้หรือเปล่านะครับ ย้ำว่าในนี้เป็น rank Legend นะทุกคนนะ โอเคปะเฮ้ยเดี๋ยวนะเหมือนเจอ เอฟ ซี อีกแล้วดีครับโอเค เราก็ดีครับหน่อยแล้วกัน <laughs> เจอ เอฟ ซี สองตาติดเลยว่ะรอบนี้น่าจะเจอคนไทยเยอะขึ้นนะครับช่วงก่อนๆเนี่ยแบบเจอแต่ฝรั่ง <laughs> ต่างชาตินะครับเฮ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อ้าวโดดลงไปหรอครับเฮ้ย อ้าวตัวนี้ก่อนแล้วกันอีกตัวหนึ่ง เอ๊ะ อ่า เป็นไงโอ้ของมันแรงเฮ้ยเหมือนหลังมาวะ ใช่ปะเนี่ย หูฟังสลับด้านปะเนี่ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย อะไรครับอะไรครับยิงไม่โดนอย่า อุ้ยกระสุนเหลืออยู่ โอ้โหสะบัดโดนนัดเดียวก็ตายแล้วอะ <laughs> สี่ตายหนึ่งไปสวยๆครับสวยๆ ไหลไปเรื่อยๆแล้วกัน คือตอนนี้แบบด่านนี้มันเวลาศัตรูมันรู้สึกได้เปรียบนะถ้า rank Legend นะครับผมย้ำว่า rank Legend นะถ้าเป็น rank อื่นก็ไม่เท่าไหร่นะครับแต่ว่า ถ้าเป็น rank แบบ Legend อะเวลาฝั่งนู้นเขาเสียเปรียบอะ อ้าวขอบคุณมากเพื่อนเพื่อนช่วยยิงตัวหลังให้คือถ้าเป็น rank Legend เขาจะแอบนะครับในด่านนี้นะเขาแอบกันจริงๆครับ ผมจะพยายามดูแล้วกันตอนนี้แบบสิบห้าต่อสี่อะเอาคิดเอา โอเค อยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวนะ เฮ้ยมาสักที ฮัลโหล ไปเจอละ อ่าฟรีไปตัวหนึ่งครับหันหลังให้เรา โหยี่สิบแล้วอะ <laughs> โคตรเร็ว เพื่อนเราก็โหดนะครับตอนเนี้ยโอเคผมได้ไปเจ็ดคิวอยู่เลย ระยะไกลไป ระยะไกลไปโอ้โห very good สุดยอด แต่ตอนนี้คือมันหาคนยากอะครับผมไม่รู้จะพากยังไงแล้วเนี่ย เอ้ยเก็บปืนหรอ อยากได้ เอ เค ใหม่เปล่า มาฆ่าให้ได้สิ มีหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เงียบกริบทุกคนดู ผมอาจจะไม่ได้ตัดช็อตอะไรออกไปมากนะครับผมอยากให้ทุกคนดูนะว่าใน rank Legend เนี่ยเขาเล่นกันยังไงนะไม่ใช่ว่าผมตัดไปตัดมาทุกคนอาจจะงงได้ ยิงมั่วไปโอ้โดนเฉย <laughs> ปืนแรงก็ยิงมั่วได้นะครับเออเป็นไง คือเอาจริงๆมันไม่เกี่ยวกับ skin นะครับ skin มันแค่สวยนะครับผมมารีวิว skin ด้วยแหละแล้วก็พร้อมๆกับมารีวิวปืนด้วยนะครับก็ประมาณนี้นะทุกคน อย่าไปคิดว่าปืนธรรมดานี่แบบสู้ปืนเติมไม่ได้นะไม่เกี่ยวนะครับยิ่งแบบ เอ้าเต็มหัวไป ยิ่ง patch แบบ ซีซั่นเก้ามาโอ้โห ซีซั่นเก้ามานี่บอกได้เลยว่าปืนนี่แบบเท่ากันหมดเลยนะครับไม่ว่าจะมีสกง skin อะไรไม่เกี่ยวนะครับแต่งปืนก็ เหมือนกันหมดครับผมคือตอนนี้ผมรำคาญอะผมรำคาญที่ว่ามันแอบกันอะแล้วแบบ ผมไปไม่ถึงนะครับขอใช้ ulti ก่อนแล้วกันนะครับทุกคน ขอเคลียร์ทางก่อน ไปเพื่อน มา มามีอีกตัวหนึ่งเอาไม่ยิงแล้วปล่อยให้เพื่อนแล้วกัน <laughs> เอาไปเลย มาอีกตัวหนึ่งโอ้โห snipe เอาวะ สิบหกตายสี่ไปขอสักยี่สิบ kill มาตานี้ทันไหมเนี่ย สี่สิบตัวแล้วอะ คือเขาไม่ออกมาเว้ยผมกะว่าตาท้ายจะเอามันๆหน่อยแหละอยากได้แบบ hardpoint อะ hardpoint มันมาก โอ้โห มันเกือบตายแล้วนะเมื่อกี้ โอเคมีเปล่า ไม่มีแล้วไปไปตรงนู้นกันเลยดีกว่าครับ โหสี่สิบห้าแล้วว่าทุกคน หาใครไม่เจอเลยปะโถเอ้ย จะดันก็ไม่ได้มันดักกันหมดอ่ะดูดิมีกันอยู่ห้าคนนะไปอยู่กันไหนหมด เนี่ยเจอละ เฮ้ยโอ้โหไปเจอ skill โอ้ my god โอ้จบพอดี โอเคครับผมทุกคนก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับที่รับชมเนี่ยถ้าใครอยากได้ skin นี้ก็ไปเติม lucky draw กันได้นะจ๊ะไปหมุนกันเลยนะครับทุกคน ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับไว้เจอกัน อี พี หน้าเด้อบ๊ายบาย